สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับโปเกมอน TCG Card Game นะครับเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ในการ์ดชุดเสริมนะครับ นี่ชื่อชุดหรือชื่อบล็อกนี้ว่าวิวัฒนาการเมกานะครับ อันนี้ 1 กล่องนะครับมี 30 ซองนะ1ซองมีการ์ด5ใบโอ้ยแม่มันก็ทำเป็นลืมไม่ได้นะครับนี่ ประกอบไปด้วยหน้ากองเมคาลูคาริโอและก็เมกาเซอร์ไน แน่นอนผมเลือกนี่ครับ พี่กล้ามของเรา นะครับพี่หมาเอสเบอร์แซนแปนนะนี่ครับนี่ บอกแล้ว1กล่องมีการ30 แพ็คนะครับ ห้ามเอาเข้าปากนะครับมันไม่มีรสชาติอะไรทั้งสิ้นนะครับเราไปดู ข้อมูลของชุดการ์ดนะครับเพิ่มเติมได้ตรง QR code เลย <coughs> โอ้ย เป็นโรคนะครับเป็นโรคไข้หวัด RSV นะครับแต่ไงก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้มัน ระบาดจริงๆนะครับเราก็รักษามาแล้วนะครับ งานนี้ครับ ถือ กับเสริมนิ่ง ย่อ นะครับประมาณนี้นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับ ซองประมาณนี้นะครับง่ายๆนะครับ มีการ์ดกี่ใบ126แบบนะครับแล้วมีการ์ดพิเศษด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมแกะทีละ15ซองนะครับเราก็มาดูกัน งั้น เท่านี้เดี๋ยวผมตัดคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยว15ซองแรกนะครับค่อยว่ากันโอเคครับอันนี้เป็น15ซองแรกนะครับดูโอ้เยอะอยู่นะครับโอ้โหมีนะมีอยู่ เรามาดูกันครับ15ซองแรกนะอันนี้ยังมีนี่มี <laughs> นะครับมี เดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวนะครับนี่โรคอน อ้าวเดลิเบอร์ไม่ใช่ธาตุ นี่ออกเป็นธาตุปกติซะแล้ว โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ซองแรกเลยนะครับเป็น Mega Absol EX นะเป็นอะไร SR ป่ะ อุ้ยอ้าวไม่ใช่แล้วนี่เป็น SAR โหระดับสูงสุดนะครับ โอ้ทรงหวีเป๋นะครับหวีเป๋คาแมนะครับนี่ โอ้ โหเลือดแอบ ไม่เยอะไม่น้อยไม่มากนะครับ เป็น stage หนึ่งนะ โอ้มาแล้ว ปึ๊บ โอ้สเปรย์กันแมลง reprint แล้วนะครับ reprint มา ก็คือฉีดไล่นั่นเองนะครับเบลีฟ นูเคนินนะครับในความสามารถคราบบางนะครับแม้ตัวนี้ ได้รับท่าจับโทษของโปเกมอน EX ฝ่ายตรงข้ามหมดสภาพนะครับก็ไม่สามารถหยิบการ์ดรางวัลได้นะครับอ๋อก็ คือตัวกันนั่นเองตัวกันโอ้หนีฟรีด้วยนะ ชื่อ อ๋อโอ้โหนี่เมกาลาติอาสนะครับลาติอาสนะครับนี่ ชึบชึบชึบ โอ้โห อิจิเฮนจินนะครับโอ้ตี ขาคู่เลยนะครับ แล้วก็คาเอ็นเจชินะครับเขี้ยวข่มขวัญนะครับก็คือขู่นั่นแหละ ลดตีกายภาพอะ เมกาบาคูด้านะครับนี่โหตัวนี้ตีแรงนะครับมีเงื่อนไขแน่นอนนะครับเลือดเยอะตีแรง อุ้ย AR สวยอะนะครับเป็นฟูจิดาเนะนะครับ <coughs> โอ้ย โอ้โห สวยอยู่ นะครับสวยมาก ลีเลียนะครับสามัญเทรนเนอร์ใบใหม่ นะครับ เซอร์เนียสมาแล้ว ในชุดนี้เป็นรู้สึกว่าจะมีเป็น item ที่ไม่ใช่ ultra นะที่ไม่ใช่ UR นะเป็น SR นะครับอันนี้เมกาคูชีสนะครับ <coughs> โอ้โทษทีครับพอดีแบบ คันคอสุดๆนะ Roster นะครับ เป็นอะไรเป็นโปเกมอนอะไร โอ้ใช้แรงแก๊สนะครับในส่วนท้ายของกล้ามนะครับถ้าจะเป็น ไม่ปูก็กุ้งอะครับประมาณนั้น อุ้ยนี่ อุ้ย โอ้โหนี่เลยครับลูกอมประหลาดนะครับเป็นไอเทม SR เนี่ยเห็นป่ะมันจะแถม SR นะครับซึ่ง ทำให้กล่องนี้รู้สึกไงก็คุ้มมากๆนะครับนอกจากได้ SR กับ อ้าว <coughs> อีกครึ่งหนึ่งอ่ะ ได้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งจะไม่มีให้ลุ้นแล้วละสิ ไม่มีให้ลุ้นแล้วละสิ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับเดี๋ยวผมแกะก่อนแล้วก็ มา ดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับมาแล้วครับอันนี้อีกครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งหนึ่งมีอยู่มีแต่ว่า ถ้าตามหลักเราจะไม่ได้ตัวดีๆนะครับ โอ้โห นี่เลย ด้วยความสามารถเกลือแห่งพลัง นะครับอุ้ย ทำไมความสามารถแบบ พลังบวกเชิงลบ <laughs> เกลือพลังแห่งเกลือ นะครับ ประมาณนั้น อะไรอะ damage โอ้บวก30โอ้โหแต่เกลือแต่แรงนะครับเกลือที่แรงนะครับเคียวจีโอนนะครับ มา พอเยอะอยู่ไคโอก้านะครับ อิจิเฮนชินขาคู่นะครับขาคู่คิก เมกาเนียมนี่ โอ้สุดยอดเลยนะครับ อะไรอะพลังงานพื้นฐาน พืชที่ติดจากบอลเป็นฝ่ายเราทุกตัว แต่เทียบเท่ากับ2ลูกอ้าวอันนี้มันเป็นจาโรด้านะครับ จาโรด้าในโปเกมอนพ็อกเก็ตนะไม่ใช่ อะไรนะ เฮ้ย โจ๊ะ โอ้โหนี่ครับเมกาการูล่าโอ้โห พื้นฐานเลือด300นะครับนี่โอ้โหนะครับในความสามารถพุ่งตัวช่วยงานนะครับนี่ โหชอบเลยออฟฟิศชอบเลยมาช่วยงานอย่างนี้ นะครับถ้าโปเกมอนนี้อยู่กับต่อสู้นะครับใช้ได้1ครั้งใน turn ฝ่ายเราจั่ว2นะครับนี่ ก็คือมาช่วยเราเนี่ยนะมาช่วยกันจั่วนะครับดีมาก อาจจะเป็นแบบ คิดอะไรไม่ออกใส่ เมกาการูล่าก็ได้นะครับ แต่หนีอะไรหนี3สุด เยอะเยอะจัด โอ้วงล้อแห่งความแค้นนะครับ ของมิคารุเกะนะครับ นี่ไงเคียวจิโอนเกลือแห่งพลังสุดยอด โปเกมอน สายเกลือของเรา อะไรอะ ชิชาริเกอร์นะครับนี่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นพวกน้ำอะไรอย่างงี้โอ้เป็นความมืดด้วยนะ มาครับเดียก้านะครับ วิยูกิคาบุรินะครับนี่น่ารักน้อง ชื่อ มีจิโคริต้านะครับน้องน่ารักนะครับ อ่ะโอ้โหเมกายูกิโนโอนะครับนี่ในความสามารถฟอสบาเรียนะครับชื่อก็รู้ว่าท่าสายป้องกันแน่นอนนะครับ อ๋อตีลบ30นะครับ โอเคครับก็ <coughs> มาสรุปกันดีกว่าว่า ผมเดาแล้วผมพอจะเข้าใจว่าตัวนี้ก็จะเป็นแทน SR เรานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นนี่2ใบนะครับแล้วก็ ระดับ AR นะครับ AR คือ Alternate Art นะครับที่เป็น Art สวยๆอะไร Art แรนั่นแหละอะไรเงี้ย มีพลังเกลือแห่งพลังนะครับเป็น3ใบรวมเป็น5แล้วนะ แล้วก็อันนี้เป็น มาเป็นระดับธรรมดาก่อน ก็อันนี้เป็น บอสเตอร์นะครับ พวกนี้เป็นระดับ R นะครับ ระดับ rare ธรรมดานะครับกองไกโก่งนะครับ ดูไกโก่งไกโก่งมีกี่ใบ 1 2 3 4 5 5 ใบ 5 ใบนะครับ ก็เป็น 10 นะครับรวมเป็น 10 นะครับ แล้วก็ 1 3 4อ้าวโหนี่แล้วก็เป็นแบบ นี่เลย double rare นะครับ มี 5 ใบก็เป็น 15 นะครับ ก็เท่ากับครึ่งครึ่ง วิครึ่งครึ่งเลยนะครับ ก็แบ่งเป็น 2 นะครับ rare สวยๆ2แล้วก็ art rare 3ตายตัว แล้วก็ที่เหลือเป็น 5 5 R ที่เหลือเป็น 5 5 ก็เป็น 15 ใบนะครับ อัตราส่วน 2 ต่อ 1 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ โอ้โห แต่ผมว่ากล่องนี้โอเคเลยนะครับ ไม่รู้ว่าครับ แอปโซฟอร์มช่างนะครับ แล้วก็ ลูกอมประหลาดนะครับ ก็โอเคเลย คุ้มมากมาก ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ สวัสดีครับ